Presented by สพนาการเกษตร สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราชาวเขา และปุ๋ยเสือเกษตร
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแก้วอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง ส.พนา Channel ค่ะ วันนี้นะคะ แก้วพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอท่าศาลาค่ะ ซึ่งพามาพบกับผู้ใช้จริงนะคะ ภายใต้แบรนด์ชาวเขาค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำสวนทุเรียนค่ะ อยากเจอท่านแล้วใช่ไหมคะ ตามแก้วมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ทีมงาน ส.พนาการเกษตร
สวัสดีค่ะลุงนก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ลุงนกนะคะ แนะนำตัวให้กับเออที่บ้านได้รู้จักกันสักนิดค่ะว่าลุงนกคือใครเป็นมายังไงค่ะ
ก็ สวัสดีครับ ลุงนก นายสมพงษ์บุญจุดที่ ตัวเลขที่อยู่ที่กับหนึ่งหมู่สามตลิ่งชันกัตลา เป็นเจ้าของสวน ที่นี่ ปีก็ประมาณ แปดเก้าไร่น่าจะได้
อืมสวนทุเรียนของลุงนกแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่แปลงนะคะ แล้วก็มีกี่รุ่น
แบ่งออกเป็น สามโซน ก็มีเรียนเก่าแก่
อืม
แล้วก็ มีเรียน กำลังเป็นคือแปลงนี้
อืม
แล้วก็เรียนเพิ่งปลูกต้องทำเดือน
อืมอ๋อมีทั้งหมดสามแปลงใช่ไหมคะแปลงนี้ยังมีโรคอยู่เลยลุงนกทำเป็นนอกฤดูอะคะ
ใช่ อันนี้ก็คือนอกฤดูทั้งหมดเลย
อืม ได้ค่ะเดี๋ยวลุงนกพาแก้วกับพี่เนทไปชมสวนแปลงนี้สักนิดนะได้ค่ะเดี๋ยวไปดูถึงวิธีการจัดการว่าลุงนกจัดการยังไงทำไมถึงได้ผลผลิตได้ค่ะ
ได้ อ่า อ่าได้เดี๋ยวคอยเล่นกันตรงโน้นก็ได้ เป็นกลางพี่น้องเห็นนี่ก็ได้ผลผลิตมาแล้ว
อืม
สามปีเลย
อืมสามปีแล้ว
ทำ ทำสวายทั้งหมดเลย
ตอนนี้ทุเรียนนี่แปดปีแล้วเหรอคะลุงนก
แปดปีหลังก็ปี ที่เก้าแล้วแปดเก้าปีเหมือนกันตรงนี้
อื ม
ก็ประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาตั้งสามปี
อืม ลุงนกทำทวายทั้งสามปีเลยเหรอคะ
สวายตั้งสามปี
อืม ทำทางสวนไหมคะแปลงนี้ทวายทางสวน
ทำตั้งตั้งหมดเลยตั้งตั้งสวน
อืม แล้วลุงนกมีวิธีบริหารการจัดการสวนยังไงคะเช่นใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ก็ กันเหนืองจากนี่เราใจ อุ้ยจดน้ำเมื่อกำเมื่อนกับแรงต่อไปนะแต่ว่า
ค่ะ
ยังเก็บเกี่ยวหมดลูก ใจฝืนตอนด้วยคุยกับเขา
อืม
ที่เคมีก็กับเขา
อินทรีย์เคมีนะคะตราชาวเขานะคะกับซู เก้าสามหกนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าเก็บเกี่ยวอยู่แล้วนะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วอยากจะได้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะคะไปช่วยฟื้นฟูต้นเราก็สามารถมาดูกันได้เลยกับพี่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราชาวเขานะคะใส่ปุ๋ยทุเรียนนะสามกิโลกรัมต่อหนึ่งต้นเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ยังใช้ในช่วงของสะสมอาหารได้ด้วยนะคะกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราชาวเขานะคะสำหรับช่วงสะสมอาหารก็ใส่สามกิโลต่อหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะยังไม่หมดไม่พอค่ะสรรพคุณเขาอยู่ในช่วงบำรุงผลผลิตก็สามารถใช้ปุ๋ยชาวเขาได้ด้วยนะคะบอกเลยว่าทำให้ขั้วดอกเหนียวติดทนดกรสชาติหวานกรอบนะช่วยฟื้นฟูสภาพต้นต้านทานโรคได้ดีต้องปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราชาวเขาเท่านั้นนะคะมาสอบถามกันได้ราคาหน้าร้านเก้าร้อยสี่สิบบาทต่อหนึ่งกระสอบวันนี้เอาไปเลยในราคาเก้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ถึงมีทริคอะไรไหมคะที่ว่าที่ลุงนกเคยบอกว่าต้องไหวยาเหรอคะ
ไวยาในในสวนเห็นไหม
ค่ะ
ก็ในรักษณะของที่ว่า บางปีมันก็เลงจัด พอเราไวยาอยู่เอาเราเราก็ช่วยพยุง
อืม
อุ้มน้ำไว้ระยะนึง
อืม
ดีว่าเราปล่อยเตียนลาน
อืม อ
พอืเตียนไปนี่มันก็มีผลว่า
ม
ถ้ามาได้ไหมก็ได้ช่วยไหมช่วยแต่ว่า ลูกนี่จะ ใช้ยาเป็นหลัก
อืม
ในขณะที่ช่วง ต้นแรงมา
ก็คือว่าไม่ได้ให้เราะมากแต่ว่ากะวายยาด้วยอืม
ใช้ประมาณประมาณ ประมาณนึง
ค่ะ
ความรู้ดีๆ จากการจัดการสวนทุเรียนของลุงนก และการใช้ปุ๋ยยังไม่หมดแค่นี้นะครับ นี่แค่ตอนแรกเท่านั้น ลุงนกจะให้ความรู้อะไรกับเกษตรกรต่อไป ติดตามชมกันใหม่นะครับในตอนหน้า โปรดติดตามตอนต่อไป